สวัสดีครับผม ปนัดต่อคิดเล่าหลวงคนเมืองแจ่ม ปามาแอ่วต้งหญ้า ตำบลปางหินฝนนะครับ นี่เป็นลาน ไอ้ กางเต็นท์นะครับ ตอนนี้ตั้งพ่อหลวงสมชาย โอ้นะครับไปจัดสวนดอกไว้โอ้อย่างงามเลยครับ เป็น ดอกส้มเสี้ยน นะครับ โอ้ กำลังบานกำลังบานนะครับ งามขนาดเลยนะครับ สีจมอ่อนสลับกับสีขาวโอ้ นะครับนี่เป็นวิสาหกิจชุมชนของ ตำบลปางหินฝนเปิ้น น่าสนใจนะครับ กำลังบานนะครับใครจะมาแอ่วจะมา กางเต็นท์ ที่ปางหินฝนนะครับติดต่อได้เนอะทางผู้หลวงเปิ้นนะครับ ผู้หลวงสมชาย นะครับ ก ก้ากางเต็นท์อย่างกับบ่แปลงครับผมพื้นที่ แต่บรรยากาศนี่มันเกินราคา นะครับ ไปคิดหัวละ50 บาทนะครับ แล้วใครอยากจะขึ้น ไปแอว ดอย360 องศาที่เพิ่นว่านะครับ ที่ผมยังไม่ได้ขึ้นไปเด้อ เดี๋ยวไปคิดเป็น ค่าขนส่งก็2 คนขึ้นไป ก็ เที่ยวหนึ่งก็700 บาทนะครับ ผมว่าคุ้มค่านะครับ ใครอยากจะมาแอ่วเมืองเหนือ นะครับในช่วง ฤดู หนาวหรือว่าเป็น จะมาเคาน์ดาวน์ ในเมืองเหนือเฮานะครับ ในพื้นที่ของอำเภอแม่แจ่ม ขอเรียนเชิญนะครับ โอ้นะครับนี่กำลังนี่เปิดบานละ นี่ นะครับนี่กำลังจะเริ่มบาน นี่ว่าพื้นที่ เขาจะหันว่าโอ้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่เป็นพื้นที่ที่ว่าทาง พ่อหลวงเปิ้น แล้วก็วิสาหกิจชุมชน จัดทำไว้ให้โดยต้อนรับ นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสมาเลยครับผมมาที่ ตำบลปางหินฝน มาจากตัวอำเภอแม่แจ่มประมาณ25 กิโล นะครับถนนหนทางตรงนี้ก็ถือว่า จะ ดีนี่คือ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วมีช่วงทำถนนหนทางเล็กน้อย นะครับ แล้วพื้นที่ตรงนี้นะครับ อากาศจะเย็น อากาศจะเย็นตลอดทั้งปี นะครับ เย็นตลอดทั้งปีเลย นะครับ จะมาช่วงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าในช่วงเนี้ย ช่วงฤดูหนาวนะครับ มันโอ้ได้บรรยากาศ ทางเจ้าหน้าที่ทางหมู่บ้านเพิ่นก็จะ มีฟืนมีอย่างไว้เฮาก่อผิงไฟกันโอ้นะครับ ได้บรรยากาศ นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับผมที่อำเภอแม่แจ่ม นะครับ บ้านปางอีฝน บ้านตรงหญ้านะครับ บ้านตรงหญ้าตำบลปางอีฝน ถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะมาในเพจของผมเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปในเพจของเปิ้ลเลยก็ได้นะครับ ของ เกษตร ภูฟาร์ม นะครับ ของปางอีฝนนะครับ โอเคครับผมวันนี้ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอแม่แจ่ม แห่งที่หนึ่งนะครับ ก็คือที่ตำบลปางอีฝน นะครับ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน นะครับผมขอบคุณครับผม สวัสดีครับ มันไปหมด เดี๋ยว ก็จะขึ้น
สวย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 
ภาพมันออกมางามอ่ะ
งาม
ครับ เขาดูในสายตานี่เหมือนค่อยงามนะ
อืม
แต่ภาพออกมานี่โอ้ผมว่างามนี่ ออกจากสีเหลืองมาเจอสีกระมอน <laughs> ใช่ครับ นี่ป้าหลวงมันตั้งใจมาเป็นแปลงเลย มันเป็น
ถ่ายรูปคู่นะ แอน
ค่ะ
บอกให้ถ่ายรูปคู่กันนะย้อนแสง
เป็นภูไปเลย